อะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่อู๋พี่อู๋พี่อู๋
ใครอ่ะ
เอาแล้วพวกไหน โอ๊ย
เฮ้ย
ทุกคนไม่นะ
เอา
กูโดนอะไรไม่รู้แต่มันไหวกู
กดกระโดดกระโดด
กระโดดเหรอ
อ้าว
กระโดด
เอา
อุ้ย
เอา
อะไร
เดี๋ยวแล้วเฟิร์สข้างหลังเฟิร์ส
โอเคเรากระโดดเราหากลับไม่เจอ
เอาดีไอ้นี่โอ้เฟิร์ส
อ่าเหี้ย
โอ้
สวัสดีครับและนี่เราอยู่ในโรงพยาบาลร้างครับ ซึ่งเราอยู่บนชั้นหนึ่งนะฮะเราต้องลงไปชั้นล่างโรงพยาบาลอะไรที่อยู่ชั้นล่าง
หยาบมากกำลัง
เอา
มาแล้วอุ้ยอุ้ยปัดอ๋อ
มันติดอยู่ถ่ายแล้ว
เฟิร์สเฟิร์ส
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฟิร์สกระเด็นอ๋อ
เอาเอาเรียบร้อยไอ้เหี้ยมันตก
มัด เฟิร์ส
มันตกไปตาย
ครับเราก็มาอยู่กันอีกครั้งนะที่สถานที่เดิมนะครับในโรงพยาบาลร้างนะฮะนี้เราจะลงไปให้ลึกกว่าเดิมนะครับ
อะไรอ่ะเดี๋ยว
มีสี่ชั้นมา
อุ้ยอะไรอ่ะ
กล้องถึงกับรั่วอ่ะ
แสงไฟแปลกๆนะ
อุ้ยอุ้ย
เอ๊ะ แล้วทำไมเสียงมันก้อง
อุ้ย กูตกใจเสียงซาวตัวเองกันเนี่ยแหละ
อุ้ยเหี้ย ขวาขวา
วิญญาณผีคน ตัวใหญ่มาก กูได้คอนเทนต์ในชีวิตจริงแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไปข้างหน้า มา
เฮ้ยมัดไม่นะมัด
มันชอบเขียนข่าวอ่ะกูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว
สี่ชั้นมา
อุ้ยอะไรอ่ะ
กล้องถึงกับรั่ว
อุ้ย กูตกใจเสียงซาวตัวเองกันเนี่ยแหละ
อุ้ยเหี้ย ขวาขวา
วิญญาณผีคน ตัวใหญ่มากข้างหน้า มา
เฮ้ยมัดไม่นะมัด
เสียงซาวเลย
มันชอบเขียนข่าวอ่ะกูไปแล้ว
ว้าวทำได้36,000ด้วยตบมือตบมือ5 4 3 2 1 action ไป
ตาย
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งนะครับ เราจะลงไปดูนะครับว่าข้างล่างมีอะไร ไป let's go
เย้เพลง
โอ้ลูกค้าเฮ้ยเหี้ยมันปาระเบิดตัวระเบิด
ไหนอะ ตัวปลาระเบิดเหรอ
เอาตัวระเบิด
โอ้มันปลาใส่ใครไม่รู้ไปฝั่งนู้น
มันปาระเบิดใส่ใครอ่ะ
มันปลาไปฝั่งนู้น มา โอ้มันหลบดีๆนะ มา
อุ้ยอ่ะ
เฟิร์
ที่เราเอา
เฮ้ย
สอะไร
ผมมีไฟฉายกลางไอ้นั่นน่ะหยิบกลับไปหน่อยไฟฉายกลางกับ sound record ในมือว่างอยู่
เอาไปใช้กลาง
เฟิร์ส
อุ้ยเหี้ย
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สสะบัดเฟิร์สสะบัดแล้วเข้า เฟิร์สวิ่ง อย่าทำกูอย่าทำกูอย่าเฟิร์สพี่ตายแล้ว
ไม่นะ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงงานร้างแห่งหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าเจออะไรที่มันน่ากลัวบ้างหรือเปล่าปะ แน่จริงก็มาดิ detect เสียงเปล่า
ระวังโดน
อุ้ย
เอา
ผีมาเอ้า เฟิร์สตายเลยเหรอ มันเก็บของเฟิร์สมายัง
เพื่อนกูตายเลย
เฟิร์สมัดมันมาอีกแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งก่อนมัดวิ่งก่อนวิ่งก่อน มัด มัดเป็นจะมีอารมณ์มากด soundboard อีกแล้วเพื่อนตายนะคนนั้นเนี่ยมัด
แต่เดี๋ยว ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับบรรยากาศแถวนี้เป็นไงบ้างครับ คุณรู้สึกไงครับจากการอยู่ข้างล่างนี้ เอา
โอ๊ย ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลร้าง เราจะลงไปล่าท้าผีกันนะครับ ไป let's go จะบัง
คนไก่
อุ้ยเหี้ย
โอ้ย อ้าอ้า
เอา เดี๋ยวนะ
ชิบหายแล้ว
ทุกอย่างมันเร็วเกินไปกูยังไม่พร้อม
อ๋อ
โอ้โห โอ้โห ติดตามกันนี่เลยเหรอ
รู้สึกกูได้อยู่บ้านกันแล้ว
โอ้ยสวัสดีครับ
คนมาฮาเลยเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลร้าง เราจะลงไปล่าท้าผีกันนะครับ
โคตรสว่างเลย
กูนึกว่าไอ้ตัว sniper ไม่มาไอ้เหี้ย
สว่างมาก
โอ้ไอ้เหี้ยนี่ไง
โอ้ย อ้าอ้า
เอา
มันจบไวมาก
เหี้ยมันปาระเบิดระเบิด
อ๋อตัวปลาแล้ว
เอาระเบิด
โอ้มันปลาใส่ใครไปฝั่งนู้น
มันปาระเบิดใส่ใครอ่ะ
ใส่กูเนี่ยแหละ
มันปลาไปฝั่งนู้น มา บอกมันหลบดีๆนะ มา
อุ้ยอ่ะ
จอดเฉย
สภาพ เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สสะบัดเฟิร์สสะบัดของเขา โอ้โหเฟิร์ส อย่าทำ
ไม่นะ
อ๋อ
เอ้า อุ้ยที่สองตัวสองตัวใจเย็น
โอ้ตาโปนอีกแล้วเองอีกแล้วเหรอเองนี่ไปทุกที่เลยนะน้องจะเนี่ย
มีด้วยเหรอวะ
ข้างหลังมัด
อยู่หน้าผมหน้าผมพี่
ข้างหลังมา
ไอ้
ตัวนั้นมา
ใช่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 
เหี้ย
ตัวสีแข็ง
มา วอล์กมาแล้ว
โอ้
โอ้มันวินวอล์กมาแล้ว
ย
ว้าวถึงด้วยทุกคนสุดยอดไปเลย
ว้าวผมนี่แบบวิ่งหากล้องอย่างเดียวเลยไม่ได้หาของไม่ได้หาไอ้
เออสวยสวยสวย
soundboard ได้กล้องเฉย
เดี๋ยวซื้อเป็นรางวัลให้นะรอบหน้าโอเคปะ